พ่อแม่พี่น้องครับ ยามเช้าวันอาทิตย์นะครับเนาะ นะครับ ซื้อกินมาละครับผม กินควายสดๆครับผม กินควายเหมาะนะครับจือกินมากิโลเครื่องในเกิงครับเป็นกิโลเกิงนะครับเนาะ สี่ร้อยสามสิบห้าบาทครับผมแม่พี่น้องครับ โต๊ะกินใสๆแต่วันนี้ ตับผมบอกให้งามอะไรครับ ผ้าขี้ริ้ว กับคะน้านี่งามอยู่ครับผมกินก็งามครับ แต่ขอติติดตับหน่อยนะครับเนาะตับบอกให้งามครับวันนี้ครับโอเคครับผม มาเดี๋ยวเรามาเตรียม ลาบกันนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับผม มาเอาต้มน้ำเพี้ยกันนะครับเนาะที่ไหนเอาเพี้ยมาเราต้องต้มก่อนนะครับฆ่าเชื้อโรคก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับนะครับต้มมันเดือดๆนี่เลยครับผม เพราะว่าเรารู้ว่างัวควายมันไปกิน ผักกินอย่างมามันมีพยงพยาธิอย่างครับเราต้องต้มให้มันสุกนะครับเนาะ ต้มน้ำเพี้ยนะครับเนอะเนี่ยให้มันเดือดๆน้ำเดือดสกำแล้วก็โปดเลยครับ มันเดือดฆ่าเชื้อโรคก่อนนะครับเนาะโอเคครับ พี่น้องครับนี่ผ้าคีริ้วในอำเภอครับหัวใจก่อนย่อเนี่ยบนห้องว่าย่อนะครับเนี่ยย่อครับผืนใหญ่ผืนหลวงครับย่อครับเนี่ยเลยนะครับเขาซอยนะครับเนาะ โอเคครับคะน้าคะน้าก็ซอยแล้วครับเนี่ยครับคะน้าซอยเรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องโอเคเดี๋ยวผมซอยย่อครับเลย โอเคครับ เขียงไม้แหกมานะครับเขียงไม้ครับผมมา เขียงไม้ครับพ่อแม่พี่น้องแหกมานะครับเด้อครับผม